แจงประเด็นร้อนหลายเรื่องนะครับเอาอย่างเรื่อง Moto GP เนี่ยมีแนวโน้มว่าจะต่อนะฮะเพราะวันนี้นายกอิงบอกว่าอยากให้ต่อนะครับมองว่าเออประเทศชาติได้ประโยชน์ให้คุณสรวงศ์ไปดู
ครับ อืม
ส่วนอีกหนึ่งเรื่องร้อนก็คือเรื่องเงินดิจิตอลอ่าที่บอกว่ารอบนี้เฟสนี้เนี่ยจะกลายเป็นดิจิตอลแล้ว แต่จะแจกก่อนเฉพาะอายุ สิบหกถึงยี่สิบ ปี นายก Gen Y วันนี้ก็เลยพูดถึงประเด็นเรื่องดิจิตอลวอลเล็ตนะฮะที่จะให้กับกลุ่มคนอายุ สิบหกถึงยี่สิบ ปี ในรอบนี้น่าจะได้ช่วงปลายไตรมาสสองเนี่ยมันก็มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์หลายส่วนว่าเอออ่ะสุดท้ายก็คือ ยังยังไม่แจกที่เหลือใช่ไหม
ครับ
ก็เลยเอาเฉพาะ สิบหกถึงยี่สิบ ปี เพราะไม่มีเงินใช่ไหมเพราะเงินไม่พอแจกสุดท้ายแล้วที่เหลือเขาจะได้ไหมบางคนบอกโอ้ยเขาแจกรอบนี้หมดเนี่ยที่เหลืออาจจะไม่ได้ด้วยซ้ำนะฮะวันนี้ท่านนายกก็เลยชี้แจงบอกว่าการที่รอบนี้เลือกแจกให้กลุ่มอายุ สิบหกถึงยี่สิบ ปีก่อนเนี่ย เพราะด้วยเหตุผลเรื่องเทคโนโลยีไงเพราะว่าน้องๆเยาวชนเนี่ยเป็นวัยที่สามารถเข้าถึงเรียนรู้เทคโนโลยีได้ไวยืนยันว่าแจกครบทุกกลุ่มแน่นอนขอให้มั่นใจไม่ต้องกังวลเพราะนี่คือนโยบายที่รัฐบาลหาเสียงไว้แล้วเราต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจและเข้าสู่เทคโนโลยีด้วยลองฟังดูครับ
ขอย้ำให้ความมั่นใจนะคะว่าทุกกลุ่มทุกกลุ่มจะได้รับเรื่องของ Digital Wallet นะคะในในในโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจนี้นะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นกังวลนะคะอันนี้จริงๆแล้วเนี่ยที่ select กลุ่มแรกมาก่อนเนี่ยเพราะว่าจริงๆมันเป็นเรื่องของเทคโนโลยีด้วย บางคนอาจจะ พูดว่าเอ้ยทำไมไม่ให้เงินสดเหมือนเดิมนะคะจริงมันเป็นนโยบายในเรื่องของ Digital Wallet ตอนแรกแต่จริงๆยังไงก็ตามพื้นฐานของของที่มาทั้งหมดคือการกระตุ้นเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นเนี่ยสุดท้ายกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยเข้าไปสู่เทคโนโลยีด้วยอันนี้คือสิ่งที่ตั้งใจนะคะตั้งแต่ตอนหาเสียงเลือกตั้งแล้วนะคะ
อืมแต่รอบนี้สุดท้ายเห็นว่าตอนแรกที่บอกจะไปจ่ายค่าเทอมค่าไฟค่าน้ำได้ไม่ได้แล้วนะ เขาไม่นับแล้วนะนะฮะไปจ่ายค่าเทอมไม่ได้แล้วนะฮะคุณผู้ชมแล้วก็จะมีร้านบางอย่างที่ไม่ได้นะครับก็จะมีเงื่อนไขออกมานะแต่ร้านขายของชำยังได้อยู่ไม่จำกัดประเภทด้วยหลายคนก็เลยเอ๊ะอย่างนี้เขาไปซื้อเหล้าไปซื้ออะไรร้านขายของชำก็ได้เหรอมันก็ยังมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่ทีนี้มาดูเรื่อง
ครับ
Moto GP นะฮะที่ปีหน้าจะหมดสัญญาแล้วตกลงแล้วคุณเนวินที่ก็ออกมาพูดตั้งแต่ต้นสัปดาห์ที่แล้วอ่ะก็เสียดายบอกว่าถ้ารัฐบาลไม่ต่อปรากฏว่าวันนี้ฮะนายกบอกว่ามอบหมายคุณสรวงศ์เทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาไปศึกษาดูความคุ้มค่าแล้วปรากฏคุณสรวงศ์บอกว่านายกบอกว่าอยากต่อสัญญาให้ กำลังเตรียมเจรจากับดอน่าสปอร์ตเจ้าของลิขสิทธิ์ Moto GP อยู่นะฮะโดยคาดหวังว่าจะต่อสัญญาได้ห้าปีเหมือนรอบที่แล้วแล้วก็จะเจรจาเพื่อขอลดค่าลิขสิทธิ์เพราะถ้าหากต่อได้จะเป็นผลดีต่อประเทศไทยนะหากไม่ต่อสัญญาเราจะเสียผลประโยชน์ด้วยซ้ำแต่ช่วงนี้อยู่ระหว่างการเจรจานะครับก็คงจะใช้สนามแข่งบุรีรัมย์เหมือนเดิมเพราะมีสนามเดียวในประเทศไทยนะครับผู้สื่อข่าวก็ถามคุณสรวงศ์ว่าเอ๊ะการต่อสัญญาเกี่ยวข้องกับคนใหญ่คนโตหรือไม่ในรอบนี้ คุณสุรวงศ์ยืนยันว่าไม่เกี่ยวครับ แต่ว่าในฐานะรัฐบาลต้องขอบคุณคุณเนวินชิดชอบด้วย ที่เป็นคนที่ดึงรายการนี้เข้ามาตั้งแต่แรกแล้วก็สร้างประโยชน์ให้กับประเทศอย่างมหาศาลอ่าก็เป็นสัญญาณที่ดีนะ
ครับ
สำหรับ Moto GP ว่านายกอยากต่อจริงๆนะครับ